สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาชมแปลงนาข้าว ที่อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีของคุณศักดานะครับ7 ไร่ 3 งานเกี่ยวไปแล้วครับโอ้โหดูเม็ดข้าวครับสวยงามมากครับเนี่ยทำข้าวปลูกได้เลยนะครับเม็ดใสเม็ดเต่งนะครับใช้3เกลอของเราเทนเดอร์นะครับหมักฟางแล้วก็ หว่านใบหยกนะครับแล้วก็ใช้กิ่งทองนาโนเอนไซม์พ่น7 ไร่ 3 งานได้ข้าวไป 9 ตันครับพี่น้องโอ้โหเหลือเชื่อครับนี่ไปสัมภาษณ์คุณศักดาเลยครับดูกันเลยว่าเขาใช้อะไรครับ
สวัสดีครับ ผม ศักดา อำเภอท่ามะกาครับ ผมได้ทำหอมปทุม โดยใช้ ฟางเทนเดอร์ ย่อยข้าวดีดข้าวเด้ง และหญ้าทุกชนิด แล้ว ตามมาด้วย กิ่งทองนาโนเอนไซม์ ที่ผมได้ใช้ ไม่ได้ใช้สารเคมียาปราบศัตรูพืช และ แร่ธาตุใบหยก ที่ผมได้เปลี่ยนใจมาใช้ในครั้งนี้ เพื่อลดต้นทุน
โอ้โหดูเม็ดข้าวครับพี่น้องครับจับดูแล้วเนี่ยแข็งเป๊กเลยครับเม็ดเต่งเม็ดตึงนะครับไม่แน่นเลยครับ ไม่มีเม็ดลีบเลยโอ้โหดูครับ ไหลโจกโจกเลยครับพี่น้องครับนี่ครับผลงานของกิ่งทองใบหยกนะครับ3เกลอนะครับเทนเดอร์นะครับเทนเดอร์คือสารย่อยสลายหมักไว้ก่อนครับ พอหมักเสร็จแล้วปุ๊บนะครับหมักฟางย่อยสลายฟางทำให้ได้ปุ๋ยนะครับจากฟางหมักสดนะครับทำให้ได้ปุ๋ยอย่างดีครับตามธรรมชาติมี NPK มี แร่ ธาตุอาหารนะครับทำให้ได้ผลผลิตดีอย่างนี้นะครับพี่น้องครับนี่ครับเห็นชัดแจ๋วนะครับ นี่ครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องใช้กิ่งทองใบหยกครับพี่น้องครับนี่ดูผลงานนะครับข้าวไม่เคยโกหกครับ ข้าวดีไม่ดีนะครับดูที่ผลงานผลลัพธ์เลยนะครับพี่น้องครับไม่ต้องไปโฆษณาเกินจริงครับว่าสินค้าของเราดีขนาดไหนต้องให้เห็นกันจะๆด้วยตาแบบนี้ครับชาวนาอาชีพเท่านั้นที่จะบอกกันนะครับที่จะเห็นกันชัดเจนอย่างนี้ต้องเป็นชาวนาคนที่ทำนาอาชีพจะมองออกครับเม็ดข้าวดูรวงข้าวเขาก็รู้แล้วครับ ไม่สามารถโกหกเขาได้นะครับนี่คือของจริงครับเจ้าของนายืนยันเลยครับว่าสามเกลอของเราครับ ได้ผลผลิตผลลัพธ์ดีมากๆครับเพียงตกไร่ละไม่ถึง 1,000 บาทครับพี่น้องครับ ใช้เทนเดอร์หมักนะครับเทนเดอร์สารย่อยสลายนี่ก็ขวดละ 390 บาทครับพี่น้องหมักได้2ไร่ครึ่งนะครับตกเฉลี่ยก็ไร่หนึ่งไม่ถึง100ไม่ถึง200นะครับโอ้โหเนี่ยคุ้มค่ามากและก็ใช้ใบหยกหวานตอนข้าวอายุ30 วันนะครับทำให้ โอ้โหนะครับเม็ดรวงต้นแข็งใบตั้งต้นเขียวนะครับแต่กอดีแล้วก็ ออกรวงสวยงามครับแล้วก็ฉีดพ่นด้วย ใบ กิ่งทองนาโนเอนไซม์นะครับอาหารทางใบนะครับช่วงข้าวอายุ30 วันครับโอ้โหทำให้ผลผลิตเม็ดเต่งเม็ดตึงรวงใหญ่นะครับผลผลิตเยอะแยะอย่างนี้ครับ จาก7 ไร่ 3 งานทำให้ผลผลิตได้ถึง9 ตันโอ้โหพี่น้องดูครับนี่ครับร้อยพันคำยืนยันก็ไม่สู้เราเห็นด้วยตาครับพี่น้องครับดูครับ
มาดูข้าว ก่อนที่ผมจะเก็บเกี่ยวในวันนี้ อีกสักครั้งนะครับ ให้เกษตรกรดูว่า เป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่ผมใช้ 3 เกลอ